สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาดู โคมไฟกลางคืน เซ็นเซอร์อินฟราเรดรูปแมวเหมียวกันครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร นี่ครับ แบบนี้ครับ เป็น Cat Auto Switch Light นะครับ ก็จะเป็น Motion Sensor เอาไว้ในที่ที่มืดๆนะครับ แล้วก็มันจะจับสัญญาณมีอะไรมาเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสว่างขึ้นมา ใช้ในห้องนอนหรือตรงไหนก็ได้ครับเอาไว้ตกแต่งบ้าน เดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยแล้วกัน เป็น แอล อี ดี light นะครับ เซ็นเซอร์ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เอ่อ มีสว่างด้วยนะฮะ กับฐานชาร์จ เขาระบุว่าหลอดไฟใช้ได้นาน หมื่น ชั่วโมงครับ โอเค เรามาแกะดูกันเลยครับ ทั้งหมดคือมีเท่านี้นะฮะ มีแค่ไม่กี่อย่าง มาเดี๋ยวดู อันนี้คือตัวแม่เหล็กนะครับ แบบนี้ เวลาเราเอาไปติดกับฝาผนังครับ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก เราเอาตัวมันติดเข้าไปมา เดี๋ยวผมแกะให้ดูแบบง่ายๆเลยแล้วกัน นี่ฮะ ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก ฝั่งนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แกะได้ แล้วก็ปิดกับฝาผนังใช่ไหม แล้วก็อันนี้แปะเข้าไป แบบนี้ฮะ มันก็จะติดกับฝาผนัง อันนี้คือขาตั้งแบบนี้ นี่เป็นสายชาร์จนะครับ โอเค แล้วก็คู่มือ สายชาร์จกับคู่มือ วางไว้ก่อน อันนี้เป็นสี สีเหลืองมั้ง ไม่แน่ใจ แกะ แกะออก เรามาดูข้างหลังกันมั่ง ก็คือ อันนี้เป็นตัวแม่เหล็ก แสงสว่างน้อยกับสว่างมากนะครับ high ตรงนี้เป็นที่เสียบแบตชาร์จ แล้วก็อันนี้ ถ้าเกิดเราเปิดทิ้งไว้เลยก็จะเป็น on แบบนี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์มันให้ใช้ auto เพราะเราจะได้ใช้เซ็นเซอร์นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากก็แค่ชาร์จแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะสาธิตตอนกลางคืนเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมไปปิดไฟก่อน ตอนนี้ไฟดับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือไปผ่านด้านหน้าเครื่อง เซ็นเซอร์เร็วเหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมอยู่หลังกล้องนะ ผมแค่ขยับแขนนิดเดียวเอง ยังไม่ทันไปถึงข้างหน้านี้เลยนะ มันก็สว่างแล้ว ก็ถือว่าก็ดีนะฮะ อันนี้ผมปรับเป็นแสงที่ว่าสว่าง low light นะครับ เดี๋ยวจะมีแบบ high ขอดู ผมมองไม่เห็นเหมือนกัน high ด้านไหนนะ ด้านนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ นี่ครับ มันจะสว่างมากขึ้น ก็ส่องได้นะฮะ แบบนี้ สว่างเลย แล้วก็เดี๋ยวผมปรับเป็น low ก่อน อันนี้คือ low ก็ดีฮะ เอาแค่ low low ก็พอครับ ตั้งไว้หัวนอนก็ได้ครับ น่ารักดีนะ แบบนี้ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย